สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับโอลิฟนะคะ
แล้วก็มิกกี้ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตสต็อกนะคะของรถ
สต็อกรถ
Altis ที่โกดัง 3 กันอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้รถ
เย้
Altis เราก็มีเข้าใหม่มากเลยนะเย่
ใช่ <laughs> ทำไมแห้งจัง
ตอนนี้เรามีประมาณมากกว่า
อ่ะ
20 กว่าคันเลย ที่เพิ่งเข้ามาล็อตใหม่ล่าสุดเลยนะ แล้วก็มีตั้งแต่ปี
ใช่
17 18 แล้วก็มียันปี 20 เลย แต่วันนี้เราเอาที่จอดอยู่ในโกดัง 3 นะคะ อัพสต็อกอัลติสโกดัง 3 มาให้พี่ๆดูกันอีกเช่นเคย
ใช่ อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ช่วยฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดช่องทางการติดตามของเพชรยนต์รถมือสองของเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ที่อัปเดตคลิปให้คุณลูกค้าชมนะคะ ทุกๆวันกันเลย
ถูกต้อง
อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันก่อนเลยนะคะ
อ่ะ มาเริ่มกันที่
สีขาวก่อนเลยไหม
ด้านหน้าก่อนเลย
เรียงกันมาเลย บอกเลยว่าเข้าใหม่นี่สวยๆเยอะมาก
เรียงกันมาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ อันนี้
ค่ะสีขาวก่อน
คันสีขาวเหรอ
ใช่
อ๋อ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปีเก่านะคะ เรียกว่า Altezza แบนแต่ว่าเพิ่งเข้ามาใหม่
ใช่ ได้เป็นปี
คันนี้
12
ปี 12 เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
อันนี้เลขไมล์อยู่ที่170,000นะคะ ก็เฉลี่ยต่อปีก็ประมาณปีละ 20,000 ประมาณนั้นนะคะ
ใช่ ไม่ถึง 30,000 โลค่ะสำหรับคันนี้ต่อปีนะ
อ่ะ ราคา 279,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ 4-5,000
ราคาสบายกระเป๋ามากเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ผ่อน สบายๆ อ่ะได้เป็นสีขาว
แล้วก็โครงสร้างแน่นอนอยู่แล้ว
รับประกัน
รับประกันอยู่แล้วค่ะ ราคาสบายกระเป๋าโครงสร้างรับประกันต้องที่เพชรยนต์เท่านั้น
ใช่ กำเงินมา 300,000 นะคะ ซื้อได้เลยคันนี้
มีทอน
ใช่ มีทอน
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะไปอย่างต่อเนื่องเลย
ไปกันต่อค่ะ
อย่างรวดเร็ว
ขยับมาอัปเดตมาหน้าที่ก็มีเยอะเหมือนกันนะ สต็อกรุ่นนี้นะคะ
อ่ะ
อันนี้เป็น
สีเทาบอล
ใช่ค่ะ ราคาตัวนี้เนี่ยตั้งขายคันนี้เป็นปี 17 จะอยู่ที่ประมาณ
อ่ะ
300,000 ไปปลายถึง 400,000 ก็เดี๋ยว
ให้แอดมินขึ้น
ให้แอดมินขึ้นราคาแล้วก็รายละเอียดของตัวรถไว้ให้นะคะในคลิปละกัน
ใช่ ถ้าเกิดว่าสนใจออกรถที่เพชรยนต์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะกับช่องทางแอดมินด้านล่างได้เลย
ใช่ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทุกวันนะคะ หรือถ้าอยากเข้ามาชมรถก็เข้ามาได้ทุกวันเลยเนาะ
เข้ามาได้เลยค่ะบริษัท่เพชรยนต์ของเรานะคะ
ใช
สาขาใหญ่ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก
เส อ่ะ
1 นะคะ เข้ามาสุดซอยจะเจอเลย
ใช่ ใช่ เปิดให้บริการทุกวันเนาะสะดวกวันไหนก็เข้ามาได้เลย
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุดค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คันไหนดีคะ
ไป ต่อเนื่องเลย เพราะว่า
ไปต่อเนื่องนะ เพราะว่าอัปเดตสต็อกอัลติสแน่นมาก
รถแน่นมากตอนนี้
ส่วนใหญ่นะคะ
ใช่
รถอัลติสที่เรามีก็จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะคะ รถบริษัทรถ่เช่า
ใช
ส่วนใหญ่จะเป็นรถมือหนึ่งทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีเป็นสีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่ แต่ก็มีสเปคอื่นๆนะคะ มาให้พี่ๆดูนะแล้วเอาคันนี้มาให้ดูอีกคันนึงละกัน
อ่ะ
คันนี้ก็เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ปี 18 อีก
ใช่
ตัว 1.6G
คันนี้ ตัว 1.6G เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่คะ
นะคะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 130,000 นะคะก็ไม่เกินนี้เฉลี่ย
ค่ะ คันนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 ต่อเดือนเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะ
ใช่ราคา 439,000 บาทนะคะเครดิตดี
ค่ะ อัลติส
ฟรีดาวน์ได้
คันนี้เป็นปี 18 ค่ะ ถ้าโฉมหน้าอย่างเงี้ยคือเป็น minor change แล้วนะคะ จากปี 16 18 16 17 ถ้าเป็นปี 18 ขึ้นไปนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลย ต่างจากตัวเมื่อกี้นะที่เห็นได้ชัดเจน
ใช่ ลูกค้าต่างจังหวัดที่สนใจออกรถที่เพชรยนต์นะคะก็มีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่เนาะไม่จำเป็นต้อง
ค่ะ ใช
มาถึงที่นี่ก็ได้นะคะ
่
เราบริการ
ไม่ต้องมาที่นี่เราก็มีวงจรครบนะ
ใช
full service ทั้งที่มาบริการที่บริษัทเพชรยนต์เรานะคะ
่
หรือว่าวิ่งให้บริการไฟแนนซ์นะคะ กับพี่ๆที่ต่างจังหวัดด้วย
ใช่ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไป
เดี๋ยวมาดูคันต่อไปกันเลยค่ะ คันนี้ก็วิ่งไปเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่เยอะเลยนะคะ
<laughs>
แล้วก็เป็นตัวบรอนซ์เงินเหมือนกัน เพราะว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง
ใช่
เช่นเคยดูแล maintenance เช็คประวัตินะคะ
ปี 18 อ่ะ
ตลอดระยะการใช้งานโดยศูนย์ Toyota แน่นอนตั้งแต่ออกจากป้ายแดง อันนี้การันตีได้เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ
ใช่
ไฟหน้าจะเป็นไฟ daytime running light มาให้ด้วยนะ แล้วก็เป็นไฟ multi reflector ไปแบบนี้นะคะ สวยๆ แบบนี้เลย
ใช่ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถอ่ะ
กระจังหน้าก็เป็นปีโฉมปี 18 สวยๆ แบบนี้นะไม่มีรอยหินดีดสะเก็ดหินอะไรเลย แล้วก็เดี๋ยวพาเช็คห้องเครื่องกันสักนิดนึงนะ
ให้ชมห้องเครื่องหน่อย
ไป
เดี๋ยวก่อนปล่อยรถนะคะ เราจะมีการเช็ครายละเอียดให้อีกรอบนึง ไม่ว่าจะเป็นการขัดสีรอบคันนะคะทำความสะอาดภายนอกภายในอ่ะใช่สปาเบาะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวทำความสะอาดภายใน
ทุกอย่างเลยนะคะอุ้ยห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสวยเลย
ใช่ สะอาดสะอ้านอันนี้ก็คือปรับสภาพมาประมาณนึงแล้ว เราทำการล้างห้องเครื่องให้ด้วย
อ่า
เครื่องยนต์ก็เดิมๆเลยค่ะ Dual VVTi นะคะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ขับสนุกนะ
ใช่
สำหรับตัวนี้
โอ้น็อตฝากระโปรง
โครงสร้างเนี่ยเช็คโครงสร้างยังไงอะสาวๆ อย่างเราอยากจะรู้ใช่ไหมวิธีเช็คโครงสร้างก็ดูจากตัวหัวน็อตเลยค่ะ
อ่า ใช่
นี่เลย
ใสๆเลย
เดิมๆแบบนี้นะสีนี้ก็คือไม่มีการขันการขยับนะคะ ไม่มีรอยไขของตัวน็อตเลยนะคะคันนี้
ใช่
แล้วก็ดูได้นะคะ ตรงตัวตะเข็บเม็ดอาร์คตรงเบ้าโช้คนะคะ เรียงตัวสวยๆแบบนี้ไม่มีคดเบี้ยวคดงอ อันนี้ก็คือการันตีโครงสร้างได้เลยว่า ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน ตัวกลับสีกอไม้อ่ะอันนี้ก็ไม่มีการันตีทุกคันนะคะ
อ่า
สีเดิมเลขไมล์เดิม ตรงรุ่นตรงปกแน่นอนไม่จกตาที่เพชรยนต์ ตัวเครื่องยนต์นะคะ ก็มีรอยจุด mark แต้มสียังให้เห็นอยู่นะคะ ทุกจุดนะ
อ่า
ตัวคานด้านหน้าเลขตัวถังอะไรก็ตรงรุ่นนะคะ เล่มสำเนาเรามีให้เช็คทุกคันเลย อย่างที่เห็นกันรอยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อน อันนี้ไม่ผ่านการทำสีมาแน่นอนตัวสีเนี่ยสีเดิมจากโรงงานค่ะ
ใช่
แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็ซีลเดิมนะซีลยางยังเอาเล็บจิกเข้าอยู่นะคะ ตรงนี้
อ่า
พี่ๆดูกันใกล้ ๆ ได้เลย มาเอาเล็บจิกได้ตัวเองได้ด้วยตัวเองเลยนะที่เพชรยนต์นะ สัญลักษณ์มอกก็ยังอยู่ครบค่ะพี่ๆ
ใช่ ใช่สติกเกอร์เดิมๆของเขาเลยจากโรงงาน
ใช่สติกเกอร์แท้เนี่ยค่อนข้างจะทนความร้อนสูงนะคะ
ใช่ ไม่มีหลุดไม่มีลอกนะคะสำหรับคันนี้นะ
ใช่
ราคาตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย
ค่ะ
ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์กันไปเลยนะคะ
ถูกต้อง
เงินเดือน
มีโปรขับฟรี 90 วันด้วยนะ
อ่ะใช่มีโปร90 วันด้วย
ตอนนี้โปรขับฟรี 90 วันกลับมาแล้ว อันนี้ก็
เงินเดือน เงินเดือน 15,000 บาท
ค่ะ
ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำนะคะซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ
ถูกต้อง ซื้อคนเดียวขับคนเดียวไปสบายๆเลยไม่ต้องง้อคนค้ำ
ใช่ ใช่ แล้วก็ในช่วงนี้
คันนี้เลขไมล์เนี่ยวิ่งมาแค่ 120,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะ
อ่า
เฉลี่ยต่อปีนะคะก็อยู่ที่ประมาณ 25,000 โล น้อยมากเลยเพราะว่าค่ามาตรฐานเขาเนี่ยไม่เกิน 30,000 ใช่ไหมถึงจะเป็นรถดีนะคะอันนี้ก็การันตีเลยแค่
ใช่ ใช่
25,000 กว่ากิโลต่อปีเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะคะ
ใช่ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาช่องทางแอดมินได้เลยนะคะติดต่อได้ทุกวัน
ด้านล่างเลยค่ะ
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครบ้านอยู่แถวนี้เนาะอยากจะเข้ามาดูรถด้วยตัวเองก็เสรีไทย 68 แยก 1 ได้เลยนะคะ
ใช่ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันได้เลยค่ะตามไปเลย
ไปต่อเนื่องกันเลย
ไปดูคันไหนต่อดีคะ
นะคะ
ลองเปลี่ยนสีกันบ้างไหมคุณโอลิฟ คันนี้เลยสีน้ำตาลเราก็มีค่ะ
เปลี่ยนสีเหรอ อ่ะมาสีน้ำตาลหรูๆ
สีบอสเงินไปแล้วถัดมาสีน้ำตาลบ้างนะ
นะคะ
คันนี้เนี่ยสีน้ำตาลสวยๆคันนี้นะราคาตั้งขายเนี่ยถูกมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่บอกว่าราคา 400,000 กลางๆมันอาจจะแรงไปเรามีนะคะราคาที่ย่อมเยาลงมานะแต่ว่าได้ในมาตรฐานคุณภาพเดียวกันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ
นะคะ
Altis คันนี้เนี่ย 1.6G เหมือนกันค่ะเป็นสีน้ำตาลเครื่องยนต์เบนซินนะคะราคาตั้งขายตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 359,000 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้
ถูกมาก
ถูกมากผ่อนต่อเดือนเนี่ยก็ย่อมเยาลงไปอีกเฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ใช่ ใช่ เฉลี่ยต่อเดือนก็แค่ 6,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะว่าสีน้ำตาลเนี่ยรู้สึกจะมีคันเดียว
ใช่ค่ะตอนนี้เหลืออยู่คันเดียวแล้วเมื่อก่อนมันก็มีเยอะแหละแต่ว่าสต็อกรถตอนนี้ก็คือมีสีน้ำตาลเข้ามาน้อยมาก
นะคะ ใช่ ในช่วงหน้าฝนแล้วก็อากาศอบอ้าวแบบนี้เนาะต้องมีรถไว้ใช้สักคันนะคะ
ใช
ผ่อนถูกๆ
่
ดอกเบี้ยนะคะ ก็ตลอดอายุสัญญาเลยที่เรามีให้ แถมมีโปร
ใช่ดอกเบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาการผ่อนนั่นเอ่งค่ะ
อ่า ใช แถมมีโปรขับฟรี 90 วันอีกนะคะ
ใช่ตอนนี้เรามีโปรกับขับฟรี 90 วันกลับมาแล้วเนาะ
ใช่ ถ้าใครสนใจก็รีบเลยนะคะก็ได้รถไปใช้อะขับก่อนเลย
อย่ารอช้านะคะใช่
3 เดือนเต็มๆนะคะ ก่อนจะผ่อน
ผ่อนอีกทีก็ปีหน้าเลยไปผ่อนทีเดียวปีใหม่เลย
ใช่นะคะอ่ะมาสีเทาบอลอีกแล้วนะคะ ส่วนใหญ่
สีบอลเงินค่ะ
เออ <laughs> สีบอลเงิน
สีบอลเงินอย่างที่บอกนะคะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ
ใช่ ก็เป็นสีกลาง
แต่ว่า ข้อดีของสีบอลเงินเนี่ยก็คือดูแลง่ายไม่ต้องอะไรจุกจิกนะสำหรับเกี่ยวกับเรื่องสีนะคะ
ๆอ่ะ ใช่สี ใช่สำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นปี 2016 นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่
ค่ะ
399,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่
อ๋อ
7,000 บาทต่อเดือนนะคะสำหรับคันนี้ ใช่
399,000
ก็
ใช่
ราคาก็อยู่ระดับประมาณนี้เนาะปี 18
ราคาดีมากเลยนะถ้าเช็ค่ราคากลางเนี่ยโหถือว่าที่เพชรยนต์อ่ะขายราคากลางที่แบบใจปั้มมากๆเลยนะ
ใช เท่าไหร่คะ อ่า
ด้วยคุณภาพที่อัดแน่นแล้วก็ราคาเนี้ย สุดๆไปเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วถ้าเรื่องมือหนึ่งของ
ใช่
Altis นะคะรถมือสองนะต้องยกให้ที่เพชรยนต์แน่นอนอันนี้พี่ๆเช็คได้เลย
ใช่ เพราะว่าเรา สต็อกเยอะมาก
การันตี
อ่ะ
ใช่
อยากได้อัลติสต้องมาที่เพชรยนต์นะคะ
มีให้เลือกมากกว่า60คันเลยตอนนี้แต่ตอนนี้เราพามาเข้าชมแบบพวกสต็อกรถเข้าใหม่
ใช่
ที่ตอนนี้จอดอยู่โกดัง3นะ แล้วก็
มาเลยต่อเนื่อง
สีขาวเราก็มีค่ะ ใครหาสีขาวอยู่นะคะ รถสีขาวเราก็มี
ใช่ สีขาวมาไวไปไวนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ ต้องรีบเลยติดต่อเข้ามาสอบถามช่องทางแอดมินได้เลยว่า
ใช่ค่ะ
สนใจเป็นคันนี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะได้เป็นตัว 1.6G ปี
1.6G
17 นะคะ ก็ราคา
ราคา
410,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือน เครดิตดี ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ
ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกสักบาทเลยก็ได้ค่ะสำหรับเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ยอดจัดอัพได้เต็มเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะ
ใช่
จะอยู่จังหวัดไหนนะคะ เราก็บริการให้ถึงที่เลย ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ขอเพียงแค่อยากออกรถ
ได้
เนาะ เดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ
ไป มาดูนะคะตัวโครงสร้างของตัว Toyota Altis ปี 2018 เนี่ยที่บอกว่าเป็นตัว Minor Change นะคะ ด้านหลังอ๋อคันนี้ได้เป็นเลข2หลักไปด้วย
ใช่ ทะเบียนสวยด้วย
ด้านหลังนะคะจะได้เป็นไฟ
นะคะ
LED ไปนะคะแล้วก็กันชนด้านหลังจะมีไฟทับทิมติดมาให้ด้วยตัวนี้เป็นรุ่น 1.6G นะคะอย่างที่เห็นนะกันชนด้านหลังเนี่ยแนบสนิทเลยไม่มีรอยอ้ารอยแง้มอย่างที่บอกด้วยประสบการณ์การขายมากกว่า
ใช่
23 ปีนะเราการันตีโครงสร้างอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ เรารับประกัน
รถทุกคันนะเช็คประวัติได้ตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนั่นเอง
ใช่ เกรด A ทุกคันนะคะ รับประกันคุณภาพเรา
ใช่ค่ะ
คัดไว้ให้แล้วนะคะ
แน่นอน ซื้อกับเซลล์ตอนนี้นะเรามีโปรโมชั่นอะไรแถมให้คุณผู้ชมบ้างคะคุณโอลิฟ
ก็มีโปรโมชั่นเป็น W Smart นะคะ บริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้ฟรีไปเลย 1 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจออกรถกับโอลิฟหรือว่ามิกกี้นะคะ เราก็แถมน้ำมันฟรีไปเลย เต็มถัง
เต็มถัง
อีกแล้ว
<laughs>
แถมกันอีกแล้ว แถมกันจุกๆไปเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
สนใจก็รีบติดต่อช่องทางแอดมินได้เลยนะว่าอยากออกรถกับเราสองคนนะคะ
ใช่
ออกรถกับเราเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
เราแถมให้นะคะ
สีบรอนซ์ตอนนี้เหรอคะสต็อกตอนนี้นะสีบรอนซ์ที่นี่นะคะลง3โกดัง3ที่เรารับมานะมีอยู่ประมาณ10คันเลย
ใช่
ในสต็อก20คันที่เรารับมานะคร่าวๆก็10คันแล้วก็มีทั้งสีน้ำตาลอย่างที่พี่ๆเห็นไปนะคะสีขาวนะสีดำเราก็มีส่วนสีเทาดำก็มีเหมือนกันค่ะตัวหายากนะเป็นสเปคที่ถ้าใครเล่นอัลติสจะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นตัวท็อปๆเท่านั้นของปีก่อนๆนะที่จะได้สีเทาดำนะคะ
ใช่ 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 อยากได้ก็ต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะบางคันมาไวไปไวนะ
ใช่ มากค่ะ เยอะมากเลยรถที่นี่อย่างที่บอกนะคะเพชรยนต์เราเป็นเจ้าแห่งอัลติสอยู่แล้ว
ใช่รถ โกดัง3แน่นมากนะคะ
ใช่ รถเราแน่นตลอดคือ
นี่ ใช่
มีเข้ามาเติมตลอดทั้งปี
ตลอด เยอะแยะมากมายนะคะ
ใช่ คันใหม่ๆเนี่ยเวียนมาตลอดเลยค่ะพี่ๆ
ใช่ เพราะว่าเราขายออกไปก็เยอะ แล้วก็ซื้อเข้ามาก็เยอะเหมือนกันนะถ้าลูกค้า
และอย่างที่เห็นนะอันนี้ก็
ใช่
อย่างที่พี่ๆรู้กันว่ารถที่ตั้งอยู่ที่โกดัง3เราเนี่ยเป็นรถที่ยังปรับสภาพไม่ครบ
คันนี้
100% นะบางทีก็เป็นรถเข้าใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามาก็ให้พี่ๆเห็นเลยตรงปกไม่จกตาแน่นอนมาดูได้ด้วยตัวเองได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราได้เลยค่ะเหมือนกันกับในคลิปเลย
ใช่ สำหรับคันนี้ก็ตัว 1.6G ปี 18 นะคะ ราคา 449,000 บาท
ค่ะ
ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ
คันนี้เลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะ
ใช่ ก็คือไม่เยอะนะคะ
ใช่
ปี 18 นะ คันนี้ส่วนใหญ่อุ๊ยปี 18 เข้ามาเยอะเนาะ
สต็อกส่วนใหญ่ตอนนี้จะเป็น 18
ใช่ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะทุกวัน หรือว่าสนใจเป็นคันไหนอะไรยังไงเป็นพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รีบติดต่อเข้ามาเลย
มาดูคันนี้ต่อกันเลยค่ะ ตัวหน้าแบนนะ เราก็ไม่ได้มีแค่คันเดียวนะคะ หาอัลติสนะ ราคาดีราคาย่อมเยาเราก็มี
ใช
เมื่อกี้ให้ดูตัว
่
1.6 ไปแล้วเนาะ
อ่ะ
อันนี้เป็นหน้าแบน
นี่เป็นเครื่องอะไรคะ
1.8e ค่ะ
1.8e ด้วยนะคะ
เครื่องแรงขึ้นมาอีกนิดนึงตัว 1.8e
ปีอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นปี 2012 ค่ะ Altis หน้าแบนส่วนใหญ่จะเป็นปี 12 กับ 13
ราคาตั้งขาย
ราคาตั้งขายคันนี้
เท่าไหร่คะ
ดีมาก อยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นค่ะ
259,000
ใช่ 250,000
ผ่อนเพียงแค่ 4-5,000 เท่านั้นเองนะคะ
ใช่ไม่เกิน 5,000 คันนี้
ใช่ ใครที่กำลังตามหาอัลติสหน้าแบนนะคะ หรือว่า
อยากจบที่ซื้อสดก็ได้เหมือนกันนะคันนี้ ได้ไปเลย
ใช่ ก็ กำเงินมา 300,000 ก็มีทอนอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ สีขาวเดิมๆใช่
แถมน้ำมันเต็มถังไปให้ด้วยนะ
แล้วก็บริการบนท้องถนนอีก 1 ปีนะคะ ไม่ว่า
ตลอด 24 ชั่วโมงทั้ง 77 จังหวัดไปเลยค่ะ
ใช่ ไม่ว่ารถจะเสียที่ไหนเราก็ครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลย
ใช่
อ่ะ
มีคันไหนกันอีกคะ
ไปต่อ
นู่น สีบรอนซ์เงินอีกแล้ว
อุ้ย สีบอลเงินเข้ามา
ส่วนใหญ่อะรถที่เรารับเข้ามาก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะ แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ราคา เพราะว่าแต่ละคันเลขไมล์ไม่เท่ากันเนาะ
อ่ะ
แต่ว่าคุณภาพเนี่ยพี่ๆเลือกเอาได้เลยเหมือนกันทุกคัน
ใช่
อยู่ที่ว่าพี่ๆจะพอใจกับราคาแค่ไหน
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็เลขไมล์แค่ไหน
อ่ะ คัดเกรดให้แล้ว
เรามีตั้งแต่เลขไมล์หลักหมื่น
ไปจนหลักแสน
ใช่
ประมาณนี้
ประมาณนั้นค่ะ
ถ้าเฉลี่ยต่อปีอะส่วนใหญ่เราก็ไม่เกิน 30,000 เนาะประมาณนั้นนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็น
ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
Altis 1.6G ปี 18 นะคะ ไมล์ประมาณ 150,000 เนาะราคา 439,000 บาทนะคะ
9,000 บาท
ผ่อนอยู่ที่ 8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทนะคะ หรือว่าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านค้าขายแผงลอยอะไรเงี้ยใช่ได้หมดเลยติดต่อเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ
ได้หมดเลย ใช่
เรายินดีให้คำปรึกษาเนาะ
ออกรถกับเราได้ทุกอาชีพค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจตรงไหนไม่มั่นใจตรงไห่น
ใช
ปรึกษาสอบถามที่เพอด้านล่างได้เลยค่ะ เรามีคำปรึกษาให้พี่ๆทุกคนแน่นอน มีคำตอบให้แน่นอนค่ะ
ใช่
สำหรับที่เพชรยนต์นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้ว
ถูกต้องนะคะ
ใช่มากับเรานะคะ โทรกลิ้งเข้ามาเนี่ยไม่ต้องกลัวไม่มีรถขับนะคะ ได้รถขับกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ใช่ ไม่ผิดหวังแน่นอนมาที่เพชรยนต์เพราะว่าเรามีรถให้เลือก่เยอะมากเลย
ใช
อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของโกดัง 3 นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เรานำมาให้ได้อัปเดตกันนะคะ
สต็อกรถอย่างที่เห็นนะคะ เยอะมากก็มีเลือกหลาย segment หลาย
ใช
รุ่นหลายประเภทมากเลยสำหรับที่นี่นะก็โกดัง
่
3 ก็ประมาณนี้นะคะ สต็อกอัลติสนะ
ใช
แล้วก็
่
ยังไงดีคะวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ
อ่ะ ใช่ วันนี้เราก็มาอัปเดตให้เท่านี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามีเข้ามาอีกหรือว่าจะไปอัปเดตที่โกดังหนึ่งอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็ลูกค้าก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราอัปเดตคลิปทุกวันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ก่อนจากกันไป
เดี๋ยวก่อนจากกันนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ
ไลค์กดติดตาม
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
ค่ะ
กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะจะได้
ใช่ จะได้ไม่พลาดข่าวสารต่าง่ๆนะคะที่ทางเพชรยนต์เรามาอัปเดตให้พี่ๆชมกันนะ
ใช ใช่ อันนี้เราก็เป็นการอัปเดตคร่าวๆเนาะ สต็อก Altis ที่โกดัง
ใช่ค่ะ
3 นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมใช่
ถูกต้อง อยากดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะ
สมมติว่าดูเห็นเผินๆ คันนี้สวยมากชอบมากเลยนะคะ ก็โทรหรือ
ใช่
add ไลน์นะคะ ช่องทางแอดมินด้านล่างได้เลยนะคะสามารถ
เดี๋ยวเราส่งรูปไปให้พี่ๆดูได้ค่ะ
ติดต่อสอบถามได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะเข้ามาชมรถมาชมได้ที่
ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะตั้งอยู่ถนนเสรีไทยใกล้สี่แยกมีนบุรีนะคะบริษัทเราเข้ามาเห็นโลโก้ใหญ่ๆเพชรยนต์แน่นอนมาถึงที่แน่นอนค่ะหรือว่าถ้าเข้ามานะคะแล้วก็กลัวจะมาหลงมาไม่ถูกอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ใช่ ใช่มาไม่ถูกยังไงอะ
สามารถโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางตามเบอร์ที่เราทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยค่ะ
ใช่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ไม่หลงแน่นอน
เราพร้อมดูแลแน่นอน ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาชมรถนะคะ
ใช่ค่ะ
มีเซลล์คอยบริการเนี่ยมากมายเลยนะคะ มากกว่า 30 ท่านนะคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะดูแลทั่วถึงแน่นอน
เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อน ถ้าเกิดว่าอยากให้อัปเดตสต็อกอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย